ค่ะ
ครับ
แล้วต้องบอกว่าช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยกองละครหลายๆกองเนี่ยก็หยุดพักงานกันไปเมื่อวานนี้ก็กองละครหนึ่งในสวงเขาเปิดกลับมาทำงานแล้วก็นั่นเป็นกองละครกองแรกๆเลยที่เชิญสื่อมวลชนเนี่ยเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศการถ่ายทำ
อืม
กองลูกชายเขา
กองลูกชาย
คือไม่ไปได้ไงอ่ะนะ
เออ
อ้าวฉากไปถ่ายกันที่โรงพยาบาลนะคะซึ่งฉากโรงพยาบาลเนี้ยเป็นฉากที่เคยถ่ายเรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์มาแล้วด้วย
อ๋
อ๋อ
ฉากเห็นเห็นเจมพันผ้า
อ
โอ้นั่นเจมส์เหรอเนี่ย
พันแผล เป็นคนป่วยที่ดูดีมากปากแดงมาก
เออดูดิ
เออลูกเขาหล่อตลอดนะคะไก่
เห็นพันผ้า เห็นพันผ้าพันแผลขนาดนี้ก็เพราะว่าในเรื่องเนี่ยพระเอกคือคุณหนึ่งเนี่ยเขาต้องประสบอุบัติเหตุแล้วคุณปุ้มนางเอกน้องยาย่าเนี่ยก็ต้องเริ่มแบบเป็นช่วงเวลาที่เริ่มเห็นอกเห็นใจเริ่มแสดงความรักแล้วเมื่อวานเนี่ยถือเป็นฉากฟินๆของพระเอกนางเอกเพราะก่อนหน้านี้เวลาเข้ากองนะก็จะเป็นฉากที่พระเอกนางเอกเขาพ่อแง่แม่งอนตีกันตลอดเวลาไม่เคยเห็นคุณหนึ่งคุณปุ้มนี่เขาจะรักกันสักที
อืม อืม อื
ฉากนี้ถือเป็นฉากหวานๆแล้วก็ฟินได้จับไม้จับมือได้โอบได้กอดไปดูความหวานของคุณหนึ่งคุณปุ้มกันดีกว่าค่ะ
ม อืม ครับ
งานนี้หนุ่มเจมส์คงฟินอะได้จับมือยาย่า <laughs> ยาย่าใกล้ชิดยาย่า
ใกล้ชิดกัน เอ อนะแต่ว่า
และหลายหลายคนจะส่งจะเป็นห่วงอาการแพ้แมงกะพรุนของยาย่าเพราะก่อนหน้านี้ช่วงปีใหม่บอกคุยกับคุณแม่ปลาแม่ปลาบอกว่าน้องเนี่ยแพ้แพ้แผลตรงเนี้ยเป็นแบบถึงเป็นไข้เลยเรียกว่าแผลเนี่ยเมื่อวานก็ให้ทีมข่าวไปถามว่าเป็นยังไงบ้างอาการดีขึ้นยังเพราะว่าเห็นว่าแพ้ค่อนข้างเยอะน้องบอกตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วแล้วก็มีการไปล้างแผลทุกวันเรียกว่าก็แต่มันต้องใช้เวลารักษาเพราะว่าค่อนข้างจะแพ้กับแผลเอาไปฟังเสียงยาย่าว่ากับอาการนี้ว่าดีขึ้นแล้วค่ะ
เออ ครับ
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นค่ะก็ตอนที่พักตอนที่ไม่ได้ทำงานก็ทำแผลทุกวันค่ะ ก็ค่อยๆค่อยๆเนื้อค่อยๆเต็มค่ะตอนนี้เหลือสี่รูค่ะก็ต้องรักษาไปเรื่อยๆ แผลเป็นคงจะเอ่อยากนิดนึงค่ะอาจจะใช้เวลาแบบเป็นปีกว่าจะจางเต็มที่ค่ะแต่ว่าโชคดีที่เรามีเมคอัพค่ะเราสามารถแบบว่าแต้ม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 ได้
ก็แอบกังวลเรื่องกลัวจะเป็นแผลเป็นนิดนึงตรงขาแต่บอกว่ายาย่านี่เป็นผู้หญิงที่อดทนมาก
อืม
อืม
เพราะว่าถึงแม้จะแบบแผลค่อนข้างอักเสบเยอะตอนที่ตอนที่เป็นใหม่ๆช่วงเดือนตุลาขาบวมแต่ก็ไปขึ้น
ขึ้น
ใช
คอนเสิร์ตกับพี่ณ
คอนเสิร์ต
่
เดชน์แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังดูแลรักษาแผลแต่ก็ยังทำงานอยู่ตลอด
แต่คงเข็ดแมงกะพรุนกลัวไปอีกนานเลยนะครับเจอขนาดนี้
ทุกคนคงแบบว่าไม่ให้ยาย่าลงทะเลอีกแล้ว
นั่นน่ะสินะน่าสงสารนะครับแต่ว่าพระเอกเนี่ยทำไมปากชมพูขนาดนั้น
กลัว ไม่เข้าใจว่าคนป่วยทำไมปากแดงมาก
นั่นน่ะสิฮะโอ้โห เดี๋ยวรอดูหนึ่งในซวงนะครับ
ค่ะหนึ่งในส่วนตอนนี้ก็ถ่ายทำไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคิดว่ากลางปีนี้แหละก็น่าจะได้ดูเพราะว่าใกล้จะปิดกล้องแล้วส่วนใครที่คิดถึงน้องยาย่าก็ช่อง
ค่ะ
สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด นะคะ ซีรีส์สี่หัวใจแห่งขุนเขาทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นี่แหละห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นก็ติดตามได้มีน้องยาย่าแสดงด้วยก็ติดตามกันค่ะทั้งหมดนี้คือเป็นข่าวบันเทิงที่นำมาฝากเช้านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ